สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา เล่าให้ฟังนะครับว่า คำว่า Octave นะครับ คืออะไรนะครับซึ่งหลายๆท่านที่ฝึกขลุ่ยใหม่หรือว่าเป่าขลุ่ยมา ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็จะ บางครั้งก็จะได้ยินคำว่า Octave 1 Octave 2 Octave 3 โด หลายๆท่านก็จะถามผมว่าเวลาซื้อขลุ่ยนะครับโด Octave 3ได้ไหมอย่างนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ต้องยอมรับตรงๆเลยว่า ในความเข้าใจของตัวผมเองนะครับ ก็ไม่ได้มีความเข้าใจมากนักกับคำว่า Octave แต่จะเข้าใจในส่วนตัวก็คือ ถึง อย่างสมมุติโดเนาะ ยกขลุ่ยมา โดเนี่ยเราจับอย่างนี้ อันนี้เราอาจจะเข้าใจว่าเป็นโด Octave ที่1 Octave นะครับ O C T A V E นะครับไม่ใช่ Octave นะครับ O นะครับ O C T A V E นะครับ Octave Octave นะครับ อันนี้หลายคนเข้าใจว่าเป็นโด Octave ที่1นะครับผมด้วยนะครับ อันนี้เราเข้าใจกันว่าเป็น โด Octave ที่2นะครับ นี่เราเข้าใจว่าเป็นโด Octave ที่3นะครับแล้วก็มีความเข้าใจอย่างนี้มา นาน นะครับทุกวันนี้ก็ยังเข้าใจอย่างนั้นนะครับหลายท่านก็คงเข้าใจ แบบเดียวกับที่ผมเข้าใจนะครับแต่พอ เราได้ศึกษานะครับอาจจะเป็นการศึกษาที่ เรียกว่าเป็นการทำความเข้าใจนะครับในความหมายของศัพท์แล้วก็ทำความเข้าใจถึงเหตุและผลนะครับว่า จริงเท็จอย่างไรใช่หรือไม่นะครับก็ลองพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับว่า สมเหตุสมผลหรือไม่นะครับซึ่งคำว่า Octave นะครับ Octave ในภาษาอังกฤษนะครับ Octave นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับเขาแปลว่า นี่เราต้องเอาตำรามาอ้างอิงบ้างนะครับเพราะว่า ถ้าไม่อ้างอิงตำรา ใช้ความเห็นส่วนตัว นะครับมันก็จะเป็นเหมือนการเข้าใจผิดแต่ถ้าเราเอาตำรามาพูดแล้วก็ ลองวิเคราะห์ ถึงหลักเหตุและผลนะครับว่า ไอ้ Octave เนี่ยเสียง Octave เนี่ยผมออกเป็นภาษาไทยแล้วนะเราเรียกกัน Octave Octave นะครับจริงๆแล้วก็แปลว่า ขั้นคู่8นะครับขั้นคู่8ไอ้ขั้นคู่เนี่ยมันเป็นศัพท์ทางดนตรีนะก็คือเราพูดง่ายๆคือเสียงคู่8เสียงคู่8ก็คือ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ก็คืออย่างนี้ แต่มันมี ข้อจำกัด ในการเรียก Octave ของเสียงคู่8ต่ออีกว่านะครับ คือการเทียบ โน้ตตัวหนึ่ง นะครับไป ในระดับเสียงที่ต่างกันซึ่งตัวโน้ตนั้น มีความถี่เป็นครึ่งหนึ่งหรือ2เท่าของ โน้ตตัวแรก ครึ่งหนึ่งหรือ2เท่าของโน้ตตัวแรกนะครับ ก็คือ2เท่าระดับเสียงนะครับอันนี้เป็น สมมุติเอาตัวนี้ตั้งต้นนะครับ อันนี้คือ1นะครับแล้วก็เรานับไปคือ2เท่าของตัวนี้ก็คือ อันนี้เรียก1 Octave ก็คือมีข้อจำกัดว่า Octave แปลว่าเสียงคู่8ใช่ไหมครับต้องเป็น8นับขึ้นไปต้องเป็น1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ต้องมีเสียงเป็น ครึ่งหนึ่งหรือ2เท่าของ เสียงเดิม นะครับของตัวโน้ตเดิมนะครับนี่ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับหรือ12ครึ่งเสียงนะครับ คู่8หรือ12ครึ่งเสียงเพราะว่าในคู่8เนี่ยมันจะมีครึ่งเสียงแทรกมาอีก5นะครับก็รวมแล้วเป็น12ครึ่งเสียงอันนี้เป็นระบบเสียงสากล เราแปลศัพท์ทางวิชาการให้เป็นศัพท์ ภาษาชาวบ้านนะครับภาษาไทยที่เราคุยกันง่ายๆนะครับ ก็คือข้อจำกัดก็คือ Octave แปลว่าเสียงคู่8นะครับคือ ขั้นคู่เสียงที่เทียบจากโน้ตตัวหนึ่ง ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งในระดับเสียงที่ต่างกันเนี่ย ความถี่ของตัวโน้ต เป็น2เท่า หรือว่าครึ่งหนึ่งของตัวโน้ตเดิมงงไหมครับคือถ้าอย่างเงี้ย อันเนี้ยเรียก1 Octave ไม่ใช่ Octave 1เรียก1 Octave ก็คือคู่8นะครับ การเป่าคือ อันเนี้ย1 Octave นะครับแต่ถ้า อันนี้มันเป็นเสียงเริ่มจากเสียงของ โดที่2อันนี้เป็นโดที่1นะ อันนี้โดที่2แต่จากตัวนี้ เรียก1 Octave นะครับและเนี้ย Octave ที่2ก็คือต้องเรียงจากตัวเนี้ยเสียงเดียวตรงนี้ อันนี้ก็ เรียก2 Octave ก็คือเป็นคู่8นะครับเป็นคู่8ถ้าหากเราจะว่า Octave ที่3นะครับในข้อจำกัดที่ว่า คู่8ก็จะหายไปถ้านับจากอันแรกอันแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือ Octave ที่1แต่ถ้าเราจะนับ บอกว่าเป็น Octave ที่3ตัวแรกกับตัวสุดท้าย คือมันเป็น16มันเว้นระยะไปเป็น16มันไม่ใช่8ความหมายของ Octave คือคู่8พอนึกออกใช่ไหมครับ ถ้าแบบเนี้ย อันเนี้ย1 Octave แต่ถ้า อันนี้เรียก Octave ที่3ไม่ได้เพราะคู่นี้ อันนี้1นะครับ1 Octave อันนี้2 Octave มีแค่นี้นะครับในขลุ่ยมีแค่นี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆขออนุญาตนะครับ มันอาจจะกลับหน่อยแต่ผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับง่ายๆเลยอันนี้เริ่มต้นที่ตัวซอนนะครับตัวแรกนี่เป็นตัวซอน เราก็นับไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ซอน จากตัวนี้ครับเป็นคู่8เราอาจจะเห็นกันชินตาบ่อยๆในระนาด หรือของวงอะไรต่างๆนะครับของวงดนตรีไทยการตีระนาดคู่8ก็คือ อันเนี้ยเรียก1 Octave ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย ก็คือคู่8เรียก1 Octave ถ้า Octave 2 Octave ก็คือ อันเนี้ย2 Octave ถ้าจะเรียกว่า1 2 3อันนี้ไม่ได้มันข้ามเป็น16ช่องมันข้ามเป็น16แล้ว ความหมายของคำว่า Octave เท่าที่ดูเนี่ย แล้ววิเคราะห์ดูก็คือคู่8เขาไม่ได้บอกว่าคู่16ก็คือคู่8 1 2 3 4 5 6 7 8อันเนี้ย1 Octave แล้วก็ ต่อตัวเนี้ยก็คือนับจากนี้ไปอีก1 2 3 4 5 6 7 8อันเนี้ย2 Octave พอเข้าใจนะครับก็ประมาณนี้ส่วน จะจริงหรือไม่จริงต้องไปวิเคราะห์กันเองว่าความหมายเขาแปลว่าอย่างนี้นะครับความหมายเขาแปลว่า Octave คือนะครับขั้นคู่8นะครับ เขียนย่อเป็น 8VE หรือ P8 นะครับ คือเสียงขั้นคู่ นะครับที่เทียบจากโน้ตดนตรีตัวหนึ่งไปสู่ตัวหนึ่งนะครับในระดับเสียงที่ต่างกันซึ่ง โน้ตตัวนั้นมีความถี่เป็นครึ่งหนึ่งหรือ2เท่าจากโน้ตตัวเดิมนะครับ3เท่าไม่ได้นะครับ3เท่าจะเรียกว่า octave ไม่ได้แต่จะต้องเป็นคู่กันคือ2เท่าจากโน้ตตัวเดิมเช่นเริ่มต้นจากตัวนี้ อันนี้ก็คือ2 octave อันนี้ octave แรก octave แรก นี่ octave 2นะครับ ความหมายมีแค่นี้ครับความหมายก็คือเสียงคู่8นะครับที่เทียบจากโน้ตดนตรีตัวหนึ่งไปสู่ตัวหนึ่งนะครับในระดับเสียงที่ต่างกันซึ่งตัวโน้ตนั้นมีความถี่เป็นครึ่งหนึ่งหรือ2เท่าจากโน้ตตัวเดิมนะครับโน้ตตัวเดิมเช่น1 octave 2 octave ซึ่งขลุ่ยเราได้แค่นี้ <laughs> ก็คือสรุปว่าขลุ่ยนะครับ ที่ทุกท่านถามมาว่าถึง octave ที่3หรือไม่นะครับบางครั้งนะผมจะเขียนว่า เมื่อก่อนนะครับ โด octave 3ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้ว่า มันใช่จริงๆเราฟังกันมาเนาะฟังกันมาพอได้มาศึกษาได้มา ลองอ่านลองอะไรแล้วเทียบนะครับเทียบจากหลายๆตำราเลยหลายที่หนังสือ ดนตรีสากลหลักดนตรีสากลก็ดีอะไรก็ดีหรือเพราะ เราเข้าใจผิดก็ไม่แน่ใจต้องพิจารณาแต่ว่าถ้าแปลว่าเสียงคู่8แน่นอนครับ ตัวนี้ อันนี้มันไม่ใช่คู่ครับอันนี้มันมี3ซึ่งคู่มันเป็นอย่างนี้ ก็คือ2คู่8 2 octave ครับ ซึ่งในขลุ่ยของเราเนี่ยที่เราเป่ากันทุกวันเนี่ย ที่ทุกท่านถามก็คือโด3ถึงไหมก็เข้าใจว่าโด octave 3โด3ถึงแต่ไม่ใช่โด octave 3ถ้าโด octave 3เนี่ยต้องเอาคู่นี้คู่สุดท้ายเลย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอันเนี้ยเรียกโด octave 3แต่ขลุ่ย ในประเทศไทยเนี่ยที่เราเป่าๆกันเนี่ยคงจะ ถ้าสมบูรณ์เต็มที่คงถึงแค่นี้3คงถึง3แต่เป็น2 octave ถ้า3 octave ต้องมี4ต้องได้โด4ครั้ง มันไม่ใช่โดแล้ว มันไม่ขึ้นแล้ว พอเข้าใจนะครับคู่ นะครับ2เป็น1คู่ นะครับ4เป็น2คู่ซึ่ง1คู่นะครับ 2 คู่2 Octave นะครับ2คู่8แต่ ถ้าจะให้มี3ก็ต้อง แล้วก็มี อีกเสียงหนึ่งซึ่งมันไม่ได้แล้วมันได้แค่นี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็น สิ่งที่ ตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยได้ยินนะครับใครมาพูดหรือว่าหลายๆท่านก็ยังไม่เคยได้ยินใครมาพูดนะครับเราอาจจะได้ยินว่ามีโดตัวเนี้ย อันนี้ก็คือโด Octave 3แล้วซึ่ง Octave แปลว่าคู่8อันนี้คือไม่ใช่คู่เป็นตัวเดียวนะครับแล้วถ้านับจากตัวแรกเนี่ยตัวแรกตัวเดิม อันนี้มันเป็นคู่16มันไม่ใช่คู่8ถ้าคู่8ต้องเป็นตัวนี้ อันเนี้ยคู่8 1 Octave นะครับแล้วก็ อันนี้อีกจากตัวเดิมของ โดที่2เนี่ยไปถึงโดที่3เนี่ยอันนี้อีกคู่หนึ่งก็เป็น คู่8เหมือนกันก็เป็น2 Octave นะครับก็ประมาณนี้ในความเข้าใจของผมแล้วก็ ถ้าหากมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะมันเป็นความรู้ที่เราศึกษากันเอาเองนะฮะศึกษากันแบบอ่านบ้าง ก็ วิเคราะห์นะครับทุกวันนี้ การศึกษาก็เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจำทั้งหมดแล้วก็วิเคราะห์ด้วยนะหากว่ามันไม่ถูกต้องไงก็ลองนักดนตรีทุกท่านก็ลองท้วงมานะครับลองท้วงมาได้นะครับผมก็ลองทำคลิปนะครับเป็นการตั้งคำถามด้วยแล้วก็ ลองอธิบายจากความเข้าใจของตัวเองว่าเราจะสามารถศึกษาหลักการดนตรีเนี่ย ง่ายๆด้วยตัวเราเองได้หรือไม่นะฮะแล้วก็ ถ่ายทอดให้ทุกท่านที่ สนใจทางด้านหลักการดนตรีนิดหน่อยนะครับถ้ามากๆก็ต้องเข้าไปเรียนในโรงเรียนสอนดนตรีหรือว่าในมหาวิทยาลัยนะครับในเรื่องของ หลักการดนตรีสากลซึ่งอันนี้เราก็ศึกษาเพื่อให้เข้าใจว่าคำว่า Octave คืออะไรกันแน่แล้วก็ ที่เราเคยได้ยินกันมาใช่หรือไม่นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็จะถามว่า ขลุ่ยที่ผมขายนั้นน่ะ ถึงโด Octave ที่3ไหม ซึ่งผมก็บางครั้งก็อยากขายนะถึง <laughs> แต่จริงๆแล้วอยากให้ ทำความเข้าใจให้ดีๆกับความหมายของศัพท์เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Octave ถ้าแปลว่าขั้นคู่8หรือเสียง คู่8เนี่ย ขลุ่ยที่เรามีกันทุกวันเนี่ยต่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็ จะเรียกได้ตามความหมายว่า Octave ที่2เพียงเท่านั้น นะครับ2 Octave นะครับเลข2แล้วก็ต่อด้วย Octave นะครับ เห็นเขาเขียนกันอย่างนี้เขาไม่ได้เขียน Octave 1 Octave 2แต่เขาเขียน1 Octave 2 Octave ก็คือ1คู่8แล้วก็ คู่8ที่2เงี้ยครับ2คู่8อย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับ อันเนี้ย1 Octave อันเนี้ย2 Octave ได้แค่นี้ละขลุ่ยนะครับที่สมบูรณ์ที่ไม่สมบูรณ์ก็ ไม่ได้ไม่ถึงอย่างขลุ่ยผมหลายเราเลย ขึ้นได้แค่ทีนะครับ สมมติว่าอย่างนี้เรียงอย่างนี้นะ ถ้าขลุ่ยเราไหนที่เป็นแบบนี้เหมือนขลุ่ยผมหลายเราเลยที่เป็นแบบนี้ โด2 Octave ไม่ถึงนะครับไม่ใช่ถ้าตามความหมายที่ผมเข้าใจ และอธิบายวันนี้นะอันเนี้ย โด2 Octave ไม่ถึง ก็ได้แค่ Octave เดียวนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับเป็นความรู้ที่อาจจะไม่ได้รับการตีแต่ ผมศึกษามาก็หลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหรือจาก การสอบถามไม่ว่าจะเป็นความรู้ใน Google นะครับถ้าหากว่าใน Google มันไม่ใช่ความรู้ที่เชื่อถือได้นะครับ คงไม่มีใครเอามาลงแล้วก็ ช่องทางที่ผมไปศึกษาก็เป็นสถาบันดนตรีนะครับเป็นสถาบันดนตรีที่เขาสอนดนตรีสากลอยู่แล้วนะครับบางที่ก็เป็นของต่างประเทศนะครับของ ค่ายเครื่องตีประมาณนี้ครับก็อธิบายไว้จริงๆก็สรุปไว้สั้นๆนะครับก็แปลว่าเสียงคู่8นะครับโดยนับจาก ตัวเดิมนะครับ ไปอีกตัวหนึ่งซึ่งมีความถี่ ของเสียงนะครับต่างกัน2เท่า หรือ นับไป8นะครับ ก็เสียงคู่8นับไปมีเสียงต่างกันเป็น2เท่าอันนี้ก็คือความหมายของ คำว่า Octave นะครับไม่ว่าจะเป็นเรของเราจริงๆเนี่ย อันเนี้ย1 Octave อันเนี้ย2 Octave ก็ถึงแค่2โดตัวเรตัวที่3แต่เป็น เร2 Octave ประมาณนี้นะครับอย่างโดเนี่ย โดตัวที่3 2 Octave ขึ้นโดได้3ตัวแต่เป็น2 Octave ก็ประมาณนี้ครับลองพิจารณากันดูนะครับก็ ศึกษาไปด้วย ก็ ลองบอกกล่าวด้วยนะครับแต่ไม่ต้องยึดของผมไปทั้งหมดนะครับแต่ถ้าตามหลัก คำแปลก็น่าจะแปลว่าอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิป การ อธิบายหรือการตั้งประเด็นคำถามหรือ การบอกเล่าอะไรก็ดีนะครับก็จะเป็นเชิงแบบนี้มากกว่านะครับฟังผมก็พิจารณานะครับ ฟังด้วยพิจารณาด้วยว่าเป็นจริงไหมนะครับมันแปลว่าอย่างนี้จริงๆไหมนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคำว่า Octave นะครับ1ขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ